ขอนแก่นสุคนเอ๋ยการเน้นไปมักเบาเพื่อนดอกพื้นเป็นประจำมาอย่าอึดขานินตา ให้เลื่อนไหลปันตุมจริง แนว เฮียงในเพียนดอกแห่งไม้ เหลือใส่ในกัดเนี่ยควร ราชการตกหมู่พอกับนั้นผู้ใจบ้านสำนักเทศเกียนเสีย เสียงตามมากอดเลี้ยวว่า เด้อโยมเจ้า ลืมแนว ให้จืดจำนั้นดอกแนมแนวสา ทายุ ละ โอ้ นอน เอาจังว่าในเราตอนนี้ก้าวถึงปวดสดีเศร้า ละเอาปัจจัยทรงสุขโลกสวรรค์บ่เที่ยงมาละเที่ยงอันคงดอกโซ ดิน เนีย แนวเอาก่อนปนังสิได้เสียน ชี้มาเจียบดอกตะไก่ จึงต้นไก่ ขอ พรอ่อนมโนรักโสว่าเอาละเอามัดยกกำดอกน้ำเก่า ละถึงเก้าเก่าเก่า ต้องบังหลังดอกทิมเป่ากาปาอินที่ละเจ้าว่าดอกสามกังนางปนม แล้ว พี่นางเอ้ยตั้ง นางสิบอกมอมแนว ชี้ว่าเจียบดอกสังควรขอพระองค์ประทานพรในเจรังผู้บอนตา แนว เสียประกันประพรเกี่ยว